สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขสุขพนเดอ้อบอกบอกก <c oughs> ็เมเจนเนนนนนินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอลยนี่เมจินี่สิมาเห็ดหนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลานิ่งพี่น้องนี่คือปลานิ่งเมจินี่มักกว่าเลยเนาะพี่น้องเนะาะมักใส่เครื่องหอมพี่น้องส่วนแม่จินี่กับมักใสห่หัวตะไคร้ได้พี่น้องใส,ส่หัวสิงนไข่ได้พี่นอนะกก้องเนาะแม่จินี่มักเครื่องไวเล็บ มือเดี๋ยวคืนนึงแหละเม่เจะดีมาก์คเลยเม่เจะดีใส่ตู้เย็ยนมันนี่เม่จะดีสิบบาทหนึ่งพี่น้องสิบบหนึ่งก็นิ่ม,มพี่น้องเอย้ยใส่หมอนลงไปพี่น้องอันนี้คือพัฟพกเข,ข้าพี่น้องหยดน้ำใฝรั่งพี่น้องหยดน้อยใหญ่ทีหย,ดย,ย,หยดอดน้ำบุบพี่น้องเอลยแล้วก,ก็พักแม่จะดีก็ใส่พักบีเอียนพี่น้องมีสามยางเลยเมเจอรี่ใส่พัฟ มากินเขา้อเมย์จนี่เด้อพี่น้องเด้อบสรกสกูสกคนเด้อเมย์จนี่จะเอาไปดื่มมาี่นะปิดฟ้าเสร็จเดวเดียบลอยพี่น้องพร้อมเสือมน,นีิพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพักเมย์จนี่หนึ่งเนึ่งเดียวกระไดหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ยป่าตัวหนึ่งยอดน้ำใฝรั่งพี่น้องเอ้ยแสบอันนี้ขื้แจวบวกเล่นพี่น้อง เมจิณี่อื่นเจวบอกเด่นเจวบอกเคล้าเคล้าเจวบอกเด่นเนาะพี่น้องเนาะคุยกับพักปลาหนึ่งเขากันคักพี่น้องเอ้ยอเอาเศษๆด้วยเมจิดี่น้องเปน้องเด้บอบบสุขสุขคนเด้อบาย